สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุมาหว่านข้าวครับ ฟ้าครึ้มจักหน่อยพี่น้องอาจสิบ่ชัดเนาะอาจสิมัวๆสิพามาเบิ่งฝูงนกกระยางพี่น้อง เพิ่นน่ะ ฝูงนกกระยางเนาะครับ เพิ่นมาหากินเขียดน้อยหากินจิ้งหรีดนะครับ กินตั๊กแตนมื้อละเนาะเวลารถไถเนาะเพิ่นน่ะพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่นุมาหว่านข้าวพี่น้องหว่านข้าว อยากให้มันแล้ว คือย่านฝนตกก่อน ถ้าฝนตกก่อนมันก็สิลม เล่นแล้วนะครับมันก็สิ ลดลงลำบากครับ พอดีมื้อนี้ฝนตกน้อยๆครับ พ่อใหญ่นุก็เลย หว่านที่จริงแล้วว่าสิเอารถไถน้อยครับ มันแดดร้อนคักโพด เมื่อวานนี่ก็ร้อนคักแดดร้อนร้อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ร้อนอยู่ แต่ว่า มันก็มีลมนำแล้วก็ฝนก็ทำท่าสิตกอยู่แต่ว่าก็บ่ตกจ้อย ตอนนี้ก็เลย สำบายแน่ครับ รถอันไถก็สำบายนะครับ ข้าวนั่นหว่านแล้วเด้พี่น้องข้าวนั่นหว่านแล้ว หว่านข้าวไว้นะครับหว่าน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 วันนี้ก็ให้รถเพิ่นมาไถ รถเพิ่นก็มาไถกลบนะครับพี่น้อง รถเพิ่นก็มาไถกลบนะครับเพิ่นก็สิมีท่อนไม้ ท่อนไม้ห้อยติดกับผานไถนำ เวลาไถแล้ว ไม้มันก็สิรูดนะครับเรียบเลยนะครับปีนี้ก็พ่อใหญ่นุก็สิสำบายหลายอย่าง หนึ่ง บ่ได้ต้องมาไล่นกเด้พี่น้อง บ่ต้องมาไล่นกเพราะว่าเราบ่ได้หว่านลอยครับ เราหว่านจมคือหว่านแล้วก็ให้รถมาไถกลบครับ พุ่นน่ะพี่น้องมึงดูน่ะ โอ้ยรถโอ้ยนกกระยางเนาะพี่น้องเนาะนกกระยางทั้งนกเอี้ยงครับพี่น้องนกกระยางทั้งนกเอี้ยงเพิ่นมาหากินตั๊กแตนหากินเขียดเนาะ ธรรมชาติของเขา ธรรมชาติของเขาครับหลายตัวอยู่พี่น้องหลายตัว หลายตัวเนาะ หากินเขียดกินจิ้งหรีดนะครับ หากินจิ้งหรีดหากินตั๊กแตนยามรถไถมาเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิตกใจเนาะ เขียดก็ได้โอ้ยพ่อใหญ่นุสิตกคันแท้นา ครับ เพิ่นก็สิบ่กล้าเข้ามาใกล้ปานใดดอกเพราะว่าเพิ่นก็สิย้านพ่อใหญ่นุ ว่าหันเพิ่นบินหนีไปแล้ว เหลืออีกบ่จักกี่ไร่ก็สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง อีกบ่กี่ไร่แล้วมื้อนี้ครับแล้วมื้อนี้เนาะ เสร็จวันนี้ ธรรมชาตินะครับวันนี้พามาเบิง ทงไฮ่ทงนานะมาหว่านข้าวครับมาเบิงธรรมชาติ นกกระยาง เฮ็ดนาซุมื้อนี้ก็สำบายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องมาหว่านกล้าบ่ต้องมาลกกล้ามาดำ ต้องไถคาอันไถ ไถหดนะครับ ไถสองไถสามต้นสิแล้วนะพี่น้อง เฮ็ดนาซุมื้อนี้เป็นนาหว่าน เขาก็ส่งสิย้านๆนะครับเนาะ แต่ว่าบ่ย้านรถไถเด้ครับ คนขับรถไถอยู่เทิงหั้นเขาก็บินมาใกล้ๆรถเนาะบ่ย้าน แต่พ่อใหญ่นุย่างใกล้ๆมานี่ ย่างเข้าใกล้ๆนี่เขาก็สิบินหนีนะครับ เขาย้าน ไปแล้วครับพุ่นละมาที่นี่ มื้อนี้มาพะมาพาพี่น้องมาทุ่งนาครับ พ่อใหญ่นุมาหว่านข้าวครับ อากาศเย็นๆนะครับตอนนี้ฟ้าครึ้ม ซึ่งมันเป็นข้าวแลงแน่ครับพี่น้องข้าวแลงแน่ โอ้น่ะนกอ่ะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของนกนะครับ หาอยู่หากิน หากินแล่นนำรถไถนะครับ หว่าน หว่านมื้อนี้คันแม่นฝนตกมาก็สบพอดีแหละครับ ข้าวก็สิเกิดนะครับ ข้าวก็สิเกิด พุ้นล่ะครับ ง่อยอยู่คันแทลาบซาบอยู่ บาดที่นี่เปลี่ยนไฮ่ใหม่แล้วครับ พุ้น ไฮ่พุ้นแล้วบาดที่นี้เนาะ ไฮ่พุ้นแล้ว เอาล่ะนะครับพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ล่ะ คลิปนี้ก็ได้ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เบิ่งแยง ให้กำลังใจกันนะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนี่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน มีคลิปอิหยังขึ้นมาก็สิได้เห็นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่นุก็จบส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ